สวัสดีค่ะ เรียนดนตรีและนาฏศิลป์กับคุณครูเชอรี่ วันนี้เป็นรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่ารำทางนาฏศิลป์ไทย ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สาระนาฏศิลป์
มาดูนาฏยศัพท์กันนะครับ นาฏยศัพท์เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อกริยาท่าทางในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบ วง เหลี่ยม ประเท้า จรดเท้า กระทุ้งเท้า การฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์เป็นประจำจะทำให้ผู้รำนำไปเป็นพื้นฐานในการรำให้ถูกต้อง สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ หนึ่ง ลักคอ ลักคอหมายถึงการเอียงศีรษะและไหล่ในทางตรงกันข้าม สามารถลักคอใดก่อนก็ได้ หรือจะลักคอซ้ายขวาสลับกันก็ได้ การลักคอข้างขวาต้องกดไหล่ซ้ายลง ให้เอียงศีรษะขวา ถ้าลักคอข้างซ้ายต้องกดไหล่ขวาลง ให้เอียงศีรษะข้างซ้ายนะครับ สอง การห่มเข่า ห่มเข่าเป็นกิริยาเพื่อเน้นจังหวะในการรำ อยู่ในกิริยาการยกเท้าหรือกระดกเท้า โดยเริ่มจากยืดตัวและหุบตัวลงเล็กน้อยอย่างรวดเร็ว คล้ายกับการกระตุกหัวเข่า อาจจะเป็นการปฏิบัติที่เน้นจังหวะก่อนการก้าวเท้า มักปรากฏในการรำเชิดชิง การห่มเข่าจะต้องอยู่ในกิริยาการย่อเข่าเสมอ สาม ขยันเท้า การขยันเท้าสามารถปฏิบัติได้ทั้งซ้ายและขวา ถ้าขยันเท้าขวาจะเริ่มต้นด้วยการก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เมื่อขยันเท้าให้เทน้ำหนักตัวมาที่เท้าซ้ายเล็กน้อย ขยับเท้าขวาขึ้นและวางลง น้ำหนักกลับมาอยู่เท้าขวา แล้วยกเท้าซ้ายขึ้น วางลงด้วยจมูกเท้า ทำสลับกันไปพร้อมกับจังหวะเพลงการขยันเท้าน้ำหนักจะอยู่ที่ปลายเท้าหน้าเป็นหลัก เปิดส้นเท้าเล็กน้อย สามารถปฏิบัติได้ทั้งการขยันเท้าอยู่กับที่ และการเคลื่อนที่นะครับ สี่ การป้องหน้าหมายถึง การสื่อความหมายให้ผู้ชมทราบว่าได้เดินมาถึงที่หมายแล้ว และเป็นสัญญาณให้นักดนตรีทราบว่าต้องจบการบรรเลงหรือเปลี่ยนไปบรรเลงเพลงอื่น ซึ่งใช้การแบมือคว่ำนะครับ ห้า เท้าฉากหมายถึง นาฏยศัพท์ที่ใช้ในกระบวนการท่ารำของโขน ละครเป็นฉากจัดทัพตรวจพล โดยการเท้าฉากใช้กับตัวนายทัพที่ออกจากประตูเวที ใช้มือข้างซ้ายเท้าที่ริมขอบประตู ตึงแขนเพื่อเป็นอาณัติสัญญาณให้ผู้แสดงถวายบังคม ทำความเคารพนะครับ มาดูภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยกันนะครับ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย เป็นการนำท่าทางการเคลื่อนไหว อารมณ์การแสดงออกที่แตกต่างกันของมนุษย์ มาประดิษฐ์เป็นท่าทางให้สวยงาม มีรูปแบบมาตรฐานมากขึ้น ทำให้สามารถสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจว่า ภาษานาฏศิลป์นั้น หมายถึงอะไร ภาษานาฏศิลป์ที่ควรรู้จักและนำไปฝึกปฏิบัติมีดังนี้นะครับ หนึ่ง กีดกัน อธิบายท่ารำ ผู้แสดงฝ่ายชายกางแขนออกทั้งสองข้างระดับไหล่ ศีรษะเอียงไปด้านซ้าย ผู้แสดงฝ่ายหญิง มือซ้ายเหยียดตรง ระดับไหล่ ให้ขนานกับแขนขวาของฝ่ายชาย แขนขวาตั้งวงระดับชายพก หันศีรษะเข้าหาฝ่ายชาย สอง ขอโทษ อธิบายท่ารำ ผู้แสดงฝ่ายชายและฝ่ายหญิง มือขวาเท้าเอว แขนซ้ายงอข้อศอกเล็กน้อยมือซ้ายตั้งอยู่ในระดับหน้าอก ใบหน้ามองตรงมาด้านหน้า สาม สอนศิลป์ หรือยิงธนู อธิบายท่ารำ ผู้แสดงฝ่ายชาย เหยียดแขนซ้ายตรง ตั้งมือระดับไหล่ แขนขวายกขึ้น งอข้อศอกให้ตั้งฉากกับพื้น มือขวาจีบเข้าหาใบหน้า ศีรษะหันไปด้านหน้า เท้าซ้ายวางบนพื้น เท้าขวายกตั้งฉากกับพื้น ผู้แสดงฝ่ายหญิง มือปฏิบัติเช่นเดียวกับฝ่ายชาย แต่ก้าวเท้าซ้ายและเท้าขวาวางหลังนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนวันนี้นะคะได้ความรู้เกี่ยวกับนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ คุณครูมีภาระงานให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนฝึกซ้อมท่านาฏยศัพท์และภาษาท่าให้ครบทุกท่าที่ได้เรียนไปนะคะและอัดคลิปวิดีโอนะคะโดยให้พูดชื่อท่าแล้วก็ปฏิบัติท่าตามส่งคลิปมาในกลุ่มส่งงานวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ